ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สิกขานิสังสสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง มี สิกขาเป็น อานิสงส์ ข้อความ ในพระสูตรนี้มีว่าอย่างไร อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับฟัง ข้อความก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มี สิกขา คำว่าสิกขาในที่นี้ก็คือ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา เป็นอานิสงส์ มีปัญญา คำว่าปัญญาในที่นี้ก็คือ อธิปัญญาสิกขา เป็นเยี่ยม มีวิมุตติ คำว่าวิมุตติก็คือ อรหัตผล เป็นแก่นสาร มีสติ เป็นใหญ่ คำว่ามีสติสติในที่นี้ก็คือ มีจิตตั้งมั่นใน สติปัฏฐานสี่ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเป็นผู้มีสิกขาเป็นอานิสงส์ มีปัญญาเป็นเยี่ยม มีวิมุตติเป็นแก่นสารมีสติเป็นใหญ่ พึงหวังผล อย่างหนึ่งในสองอย่าง คือ อรหัตผล ในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมี อุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็น อนาคามี ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรขุททกนิกาย อิติวุตกะพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบหก หน้าที่ สามร้อย เก้าสิบห้า พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำว่า สิกขานั้นมีอานิสงส์เป็นอย่างไร และสิกขาในที่นี้ก็คือ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญานั่นเอง ที่จะพาไปให้ ผู้ประพฤติปฏิบัติหมดกิเลสได้ในที่สุดนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเผยแผ่และนำมาเจริญพรให้กับ